ดีครับ
วันนี้จะมาทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรเอ่ย ยังไม่รู้เหมือนกัน เป็นความลับ แต่สิ่งที่ใช้
ผมรู้ครับ
มีแค่เทียน
มีแค่ขวดน้ำครับ
กับที่เป่า
แล้วก็เข้าลงไปครับ
โอเคอะเราอยากจะรู้ว่า กล้าไม่เล่นลูก
เฉียดหัวเข้าไปเลย
ขวดน้ำมีผลยังไงต่อการเป่าเทียน อ่ะลองดูสิคะ ถ้าเป่าธรรมดาอ่ะให้กัปตันลองทำ
ตันเป่า
กัปตันใช้ปากเป่าธรรมดา นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเป่า
พันยาเหรอ
เออเป่า อ้าว กล้าอย่าพึ่ง
ไก่เพิ่ง
กล้า อ่ะโอเค ใช้อย่างนี้ดับ ต่อมา เรา
เราจะใช้ขวดน้ำเป่า
จะดูว่าอ่ะลองทายดูว่าขวดน้ำอย่าพึ่งค่ะ
ตันยา
ขวดน้ำให้ทายกล้ากับกัปตันลองทายซิว่า เป่าทางหัว เป่าทางปากขวด หรือเป่าทางที่มัน
ตกทางนี้
กว้าง อันไหนที่จะเป่าได้ง่ายกว่ากัน
ตรงนี้เป่าง่ายกว่า
อันนี้เป่าแล้วดับใช่ไหม
ใช่
กัปตันว่าทางไหนคะ
เขาจะว่าก็ทางนี้
ทางนี้ใช่ไหมคิดว่าเป่าแล้วมันดับง่ายกว่าใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราว่าต้องเป่าด้านไหนอ่ะลองเป่าด้านนี้ดู เป่าตรงนั้น เป่าตรงนั้นห้ามใกล้
แต่มันมีน้ำลายแทนนะ
โอเค งั้นหยุดก่อน ลองเปลี่ยนด้านดู โอ้ เป่าด้านนี้แล้ว เทียนดับเลย เป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะ
รู้ครับว่าเรื่องอะไรจุดไฟครับ ไม่ใช่ครับ
เพราะว่า
เอามา
หยุดหยุดหยุด เพราะว่าขวดด้านนี้ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ตรงปลายเนี่ย อากาศทั้งหมดมันจะมารวมกันตรงนี้ มันจะทำให้มีแรงมากกว่า ถ้าเกิดหนูเป่าตรงนี้ออกไป ตรงนั้นปากมันกว้าง มันก็กระจาย มันก็ไม่ดับสักทีอากาก้าลองเป่า อากาก้าลองทำดูอะ
แรงๆเลย
จะได้ชมเด็กโดนไฟไหม้อยู่เนี่ย อ่ะพอละอ่ะ
เก่งนี่
อ่ะลองดูแบบแรกก่อน อยู่ตรงนั้นที่อยู่ที่เดียวกัน
ไม่ได้ครับ
โอเค จบการทดลองแต่เพียงเท่านี้ เจอเด็กตกเก้าอี้ค่ะสวัสดีค่ะ